มันก็เป็นไปตามแบบที่พี่ต้องการทุกอย่างนี่ครับผมไม่เห็นว่ามันจะผิดแผนตรงไหนเลย
ใช่มันเป็นไปตามแผนถ้าไม่มีเรื่องที่ดินนั้นมาเกี่ยวข้อง
อ้าว นี่มันก็เป็นเรื่องของเขามันไม่ได้เกี่ยวกับพี่ซะหน่อย
นี่นายฉันรักเขานะ ปัญหาของเขาก็คือปัญหาของฉัน
คุณพระ พี่เชื่อไหม ผมซึ้งใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลย เพราะผมไม่คิดว่าคนอย่างพี่เนี่ยจะมีความรักกับเขาด้วย
นายนี้มันเลวกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ
เห็นไหมอ่ะก็อย่างที่เราเคยบอกไว้อ่ะ เราไม่ได้ทำอะไรพวกเขาเลยพวกเขาทำตัวเองทั้งนั้น
นายไม่ควรทำแบบนี้เลยนะ เราเคยเห็นคนที่เป็นแบบนายมาก่อน เขาจบไม่สวยเลยจริงๆ
ใครอ่ะ
พี่เลนไง